เป็นประชารัฐ ผ้าไทยของไทยทุกส่วน ข้าราชการตำรวจทุกท่านนะครับได้กล่าวคำปฏิญาณตนพร้อมกันนะครับ ชาติของเรา เป็นไทยอยู่ได้จนถึงทุกวันนี้ เพราะบรรพบุรุษของเรา เอาเนื้อเอาชีวิต เราต้องรักชาติ เราต้องบำรุงชาติ กล่าวคำอุดมคติตำรวจพร้อมกันครับเคารพเพื่อเฟื้อต่อหน้าที่ กรุณาปราณีต่อประชาชน อดทนต่อความเจ็บใจ ไม่หวั่นไหวต่อความยาก
ชาติชายเอาไว้ลายตำรวจไทย ช่วยประชาไม่ว่าหนใด เป็นมิตรด้วยดวงจิตสดใส เราอยู่ในประชา ปราบภัยและพ้องพรให้เกียรติปรามเสริมความสุขสันต์ เด็กที่แกร่งกล้านั้น เราฝึกกายาทุกวันเพียงกว่าเล็กนั้นตำรวจไทย
ภูมิมัสมิง ทิสาปาตี สันติเทวา มหิทธิกา เทปิ อัมเห อนุรักขันตุ อาโรคเยนะ สุเขนะจะ โสปะพยัง สัมปันนัง สาลีนัง โภชนัง อุทะกังวรัง ปริภูชันติ เทวตา ไสมังครา นุภาเวนะ ข้าราชการตำรวจ ทุกท่านนะครับ ก็เมื่อสักครู่ได้กล่าวไปรอบหนึ่งแล้วนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ ในส่วนของสถานีตำรวจภูธรราษีไศลนะครับ ได้รับ ความร่วมมือและสนับสนุนนะครับ จากภาคประชาชนครับโดยเฉพาะผ่านทางกตรนะครับ แล้วก็ท่านประธานนะครับในส่วนเทศบาลต่างๆนะครับ ก็ให้ความสนับสนุน ในภารกิจของตำรวจนะครับ ซึ่ง เคยเป็นที่ทราบอยู่แล้วว่าถ้าเราอาศัยในส่วนของงบประมาณนะครับ โดยตรงมันค่อนข้างจะยากครับ แต่ในบางอย่างในการพัฒนานะครับ ของโรงพักนะครับ ก็ต้องได้ความร่วมมือจากภาคประชาชนนะครับ ก็ขอบคุณนะครับ หวังอย่างยิ่งว่าต่อครั้งต่อไปก็ในทุกๆครั้งนะครับ ก็จะได้ รับความร่วมมือและตำแหน่งที่ดีนะครับ เหมือนทุกๆครั้งครับ